หวังว่าปีนี้นะจะเป็นปีที่ดีกว่าปีที่แล้วนะครับ หวังว่าหลายๆอย่างในชีวิตของเราจะเพิ่มขึ้น พระพรจะเพิ่มขึ้นนะครับการรับใช้จะเพิ่มขึ้น สิ่งที่ดีจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราไม่เอาเพิ่มแบบไม่ดีเนาะ เอาให้เพิ่มขึ้นในทางที่ดีของพระเจ้านะครับ ฟิลิปปีบทที่สี่นะครับเราจะอ่านข้อที่ สิบถึงข้อที่สิบสามนะครับ สิบถึงสิบสามครับ
ฟิลิปปีนะครับบทที่สี่ข้อที่สิบถึงข้อสิบสามนะครับหน้าที่สองสามเจ็ดสี่นะครับ แต่ข้าพเจ้ามีใจชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่งเพราะว่าในที่สุดท่านก็ได้ฟื้นการระลึกถึงข้าพเจ้าอีกท่านคิดถึงข้าพเจ้าจริงๆแต่ยังหาโอกาสไม่ได้ ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวถึงเรื่องความขัดสนเพราะข้าพเจ้าจะมีฐานะอย่างอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็เรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำและรู้จักที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าที่ไหนหรือในกรณีใดๆข้าพเจ้าได้รับการสั่งสอนให้เผชิญกับความอิ่มท้องและความอดอยาก ทั้งความสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสน ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า
เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์พระองค์ปีใหม่นี้ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนสิ่งต่างๆให้แก่เราในการที่เราจะถวายเกียรติแด่พระองค์และขอพระองค์ช่วยเราใน ปีนี้ที่จะเป็นปีที่จะดีขึ้นในชีวิตของเราและเติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณขอพระองค์เมตตาด้วยเราขอฝากเวลานี้และพระวจนะของพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน หัวข้อที่เราจะดูกันในเช้าวันนี้นะครับเราจะพึงพอใจได้อย่างไร เราจะพึงพอใจได้อย่างไรนะครับหลายๆครั้งนะครับ เรา เราเจอกับสิ่งต่างๆหรือบางครั้งเรามีสิ่งต่างๆในชีวิตของเราแล้วนะครับ บางครั้งเราไม่พอใจ นะครับสำหรับโลกนี้พี่น้องครับไม่มีคำว่าพอ แต่สำหรับคริสเตียนพี่น้องครับ คือแน่นอนครับ เราเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่พระเจ้าให้แก่เราได้ยังไง นะครับเราจะดูสองสิ่งในเช้าวันนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะดูกันเราดูในสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดถึงนะครับอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับเขียนถึงคริสตจักรที่นี่และเราดูข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบบอกว่าแต่ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง เพราะในที่สุดท่านก็ได้ฟื้นการระลึกถึงข้าพเจ้าอีก ท่านคิดถึงข้าพเจ้าจริงๆแต่ยังหาโอกาสไม่ได้ นะครับซึ่งอาจารย์เปาโลพูดถึงคริสตจักรที่ฟิลิปปีและอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงที่นั่นและบอกกับพวกเขาว่า ข้าพเจ้าชื่นใจยินดี นะครับอาจารย์เปาโลเผชิญอะไรตอนนี้ครับอาจารย์เปาโลเผชิญกับอยู่ในคุก อยู่ในความยากลำบากในอาจารย์ของชีวิตอาจารย์เปาโลแต่อาจารย์เปาโลไม่ได้เขียนความทุกข์เหล่านี้ให้แก่เขาเท่านั้นแต่อาจารย์เปาโลบอกเขาก่อนที่อาจารย์เปาโลจะบอกถึงความสิ่งที่อาจารย์เปาโลเผชิญ นะครับอาจารย์เปาโลพูดกับเขาว่าแต่ข้าพเจ้าชื่นใจยินดี ในสถานการณ์ที่อาจารย์เปาโลเจอตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่ชื่นใจยินดี มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมีความสุข แต่อาจารย์เปาโลว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดี ทำไมอาจารย์เปาโลถึงสามารถพูดอย่างนี้ได้ การที่เราจะพึงพอใจในสิ่งที่เราเจอหรือสถานการณ์ที่เราเจอ พี่น้องรู้ไหมครับไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามไม่ว่าเราจะมีมากขึ้นหรือมีน้อยลงหรือมีเท่าเดิม แต่พี่น้องรู้ไหมครับเราจะพึงพอใจและเป็นอย่างที่อาจารย์เปาโลเป็นได้ยังไง อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกตอนนี้แต่อาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าชื่นชมยินดี เราจะชื่นชมยินดีในสถานการณ์ที่ไม่ดีได้ยังไง แต่อาจารย์เปาโลบอกอย่างนี้นะครับอย่างแรกที่เราจะเห็น นะครับสำหรับอาจารย์เปาโลในเช้าวันนี้ก็คือ อาจารย์เปาโลพอใจจากภายใน อาจารย์เปาโลพอใจจากภายใน นั่นหมายความว่าอะไรครับ ข้างนอกเรา อาจจะไม่ได้ดี ข้างนอกเราอยู่ในคุกครับอาจารย์เปาโลอยู่ในความทุกข์ ข้างนอกเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในชีวิตข้างนอกเราอาจจะไม่ได้มีอย่างที่คนอื่นถ้าเรามองเปรียบกับคนอื่นข้างนอกเราอาจจะบอกเฮ้ยเพื่อนบ้านเราก็มีมากกว่าเรา ไม่ว่าอะไรก็ตามข้างนอกเป็นแบบไหนก็ตาม แต่พี่น้องครับ แต่ข้างในใจอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลพอใจ ในสิ่งที่เขามีข้างใน อาจารย์เปาโลสามารถพูดจากใจของอาจารย์เปาโลว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดี พี่น้องรู้ไหมครับเวลาที่เราเดินกับพระเจ้า เวลาที่เราเชื่อพระเจ้าไปนานๆพี่น้องจะเรียนรู้เหมือนอาจารย์เปาโลเรียนรู้ เราจะเรียนรู้ว่า ไม่มีอะไรที่ดีไปทุกอย่างในชีวิต และไม่ใช่ทุกอย่างจะเป็นพระพรทั้งหมด ซึ่ง ในความคิดเก่าของเราใช่ไหมครับเราคิดว่ามาหาพระเจ้าทุกอย่างจะดี ทุกอย่างจะเพอร์เฟกต์ ทุกอย่างจะเป็นแต่พระพร จริงๆพี่น้องครับ ถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆสิ่งที่ความเชื่อเก่าบอกเรามันจริงไหมครับ มันไม่ได้จริงเลย มันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลย แต่เรามองแต่อะไรรู้ไหมครับเขาพยายามให้เขาเขาต้องการให้เรามองแต่สิ่งที่ดี แต่เขาไม่ได้สอนให้เรามองสิ่งที่ไม่ดี แต่สำหรับพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เรามองสิ่งที่ไม่ดี และมองสิ่งที่ดีของพระเจ้าด้วย ซึ่งในเวลาเดียวกันพี่น้องครับเราได้เจอในสถานการณ์ตอนนี้อาจารย์เปาโลอยู่ในคุก แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าในใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในใครครับ ในพระเจ้า แต่สำหรับพวกเขาเป็นไงครับ ความเชื่อเก่าเราบอกว่า ถ้าพระนี้ให้พระพรไม่ได้พระนี้ก็ไม่ดีแล้ว ใช่ไหมเขาจะไม่บอกว่าโอ้พระนี้ดี แต่ไม่ให้พระพรเราเขาจะไม่บอกว่าดี แต่สำหรับสำหรับ พวกเรา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา เราชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา ไม่ว่าเราจะมีมากขึ้น หรือมีน้อยลง แต่ความพอใจนี้พี่น้องครับอันดับแรก มันต้องเกิดจากใจของเรา จากภายใน เพราะภายนอกพี่น้องครับถ้าเรามองภายนอก บางคนก็ยัง สภาพไม่ดี บางคนมีสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตที่ยังไม่ดี บางคนไม่มีเงิน บางคนมีปัญหาในชีวิต ถ้าเรามองภายนอกเราชื่นชมยินดีได้ไหมครับเราเราชื่นชมยินดีไม่ได้ เราจะพอใจได้ไหมเราพอใจไม่ได้ แล้วผมถามว่าเราไปแก้สถานการณ์เหล่านั้นให้ดีขึ้นได้ไหมเราก็แก้ไม่ได้ แต่พี่น้องครับถ้าเราเข้าใจในทางของพระเจ้าจริงๆถ้าเราเดินกับพระเจ้ามากพอและเราเติบโตขึ้นกับพระเจ้ามากพอเราจะเรียนรู้ที่จะพอใจกับพระเจ้า จากใจ พี่น้องจริงๆแต่ก่อนผมเคยคิดว่า ผมจะต้องมีบ้าน มีรถใหม่ มีสิ่งต่างๆที่เตรียมไว้ทุกอย่างพร้อมไว้ให้กับครอบครัว ให้กับทุกอย่าง แต่พี่น้องรู้ไหมพอผมเติบโตขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี้ย แล้วยิ่งมาเชื่อพระเจ้าผมเรียนรู้อะไรมากขึ้นว่า มันสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเป็น มันไม่เหมือนกัน ทุกคนมีความฝันหมด แต่ผมถามว่าความฝันที่เราฝันไว้เป็นจริงหมดไหม ไม่ครับ และผมถามว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้มันมันตรงเป้าเราหมดไหม ไม่ครับ แต่จริงๆพอเรามารู้จักพระเจ้าพี่น้องเมื่อเรารู้จักพระเจ้า พระเจ้าก็เพียงพอสำหรับพวกเรา และสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราจะต้องเผชิญแต่อย่างน้อยที่เราเผชิญพี่น้องครับเราเผชิญกับพระเจ้า อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกตอนนี้อาจารย์เปาโลอยู่คนเดียวไหม ไม่ครับ อาจารย์เปาโลอยู่ในคุก กับพระเจ้า และอาจารย์เปาโลอยู่ในคุก และอาจารย์เปาโลไม่ได้เศร้าใจ ถ้าเป็นเราเราอาจจะทุกข์ใจเราอาจจะไม่พอใจแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง และ อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงฟิลิปปีและที่คริสตจักรที่ฟิลิปปีก็เขียนจดหมายถึงอาจารย์เปาโลว่า เขาระลึกถึงอาจารย์เปาโลเขาคิดถึงอาจารย์เปาโลเขากำลังอธิษฐานเผื่ออาจารย์เปาโล และเราเห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคริสเตียนที่หนุนใจซึ่งกันและกัน และอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้า พอใจ จากภายใน สถานการณ์ข้างหน้าข้างนอกของอาจารย์เปาโลไม่ได้ดีครับดูข้อสิบเอ็ดครับ ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวถึงความขัดสน เพราะข้าพเจ้ามีฐานะอย่างไรก็ตาม อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกครับแต่ไม่อยากจะพูดถึง อาจารย์เปาโลบอก ไม่ข้าพเจ้าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องขัดสนแต่ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงข้าพเจ้าบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ข้าพเจ้าเผชิญ ข้าพเจ้าก็เรียนรู้ที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น เห็นไหมครับ เมื่อเราเติบโตขึ้นเมื่อเราเข้าใจพระเจ้าเมื่อเราเดินกับพระเจ้าเราจะรู้ว่าอะไรก็ตามที่เราเผชิญ เราจะพอใจในสิ่งนั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ อาจารย์เปาโลถูกอยู่ในคุก อาจารย์เปาโลก็สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ ไม่ว่าอะไรที่เราเผชิญก็ตามพี่น้องสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เวลาที่เราเชื่อพระเจ้า ไม่ว่าเราเผชิญกับอะไรก็ตามเราสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง พระเจ้าสามารถสอนเราได้ทุกอย่าง และเราสามารถดีขึ้นได้จากสถานการณ์ในชีวิตของเรา เมื่อเราเรียนรู้แบบนี้เมื่อเราเข้าใจพระเจ้าแบบนี้เมื่อเรา เรียนรู้ทางของพระเจ้าแบบนี้เราก็เรียนรู้ที่จะพอใจในพระเจ้าข้างในได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่เข้าใจพระเจ้า เราก็จะว่าทำไมพระเจ้าไม่ให้สิ่งนั้น ทำไมพระเจ้าไม่ให้สิ่งนี้ทำไมพระเจ้าให้เป็นสิ่งนั้นทำไมพระเจ้าให้อาจารย์เปาโลติดคุกทำไมพระเจ้าให้โรคระบาดเกิดขึ้นกับเรา ทำไมเราถึงป่วยทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นี่ครับเมื่อเราเข้าใจความจริงแล้ว เราจะพอใจ และเราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าจากภายในของเรา อาจารย์เปาโล พอใจ จากภายในอาจารย์เปาโล เวลาที่เราเข้าใจและพอใจจากภายในจริงๆ พี่น้องครับ เราจะไม่กระวนกระวาย เราจะไม่รู้สึกว่า มันมันแย่แหละครับ แต่เรารู้ว่า สิ่งเนี้ยพระเจ้ากำลังสอนอะไรเรา พระเจ้ากำลังนำเราไปทางไหน และสถานการณ์เหล่านี้พระเจ้าจะได้รับเกียรติในชีวิตของเรา เมื่อเราเข้าใจแบบนี้พี่น้องครับ เราจะ พอใจ จากภายในเราจริงๆดูข้อสิบสองครับ ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญกับความตกต่ำ รู้จักที่เผชิญกับความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับจริงๆในชีวิตมันเป็นแบบนี้ครับ ในชีวิตมันเป็นแบบนี้จริงๆมันไม่มีใครที่ ตกต่ำตลอดชีวิต และไม่มีใครที่อุดมสมบูรณ์ตลอดไป เพราะอะไรรู้ไหมครับจริงๆเลยเราอยู่ในโลกแห่งการสาปแช่ง เราอยู่ในโลกแห่งความบาป มันจะเต็มไปด้วยปัญหามันจะเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในโลกนี้ แม้กระทั่งบางอย่างเราควบคุมได้บางอย่างเราควบคุมไม่ได้ ในข้อสิบสองบอกว่าข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความตกต่ำ เรียนรู้ที่จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าที่ไหนหรือกรณีใดๆข้าพเจ้าได้รับการสอนให้เผชิญกับความอิ่มท้อง อดอยาก ทั้งความอุดม อุดมสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสน พี่น้องเห็นไหมครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดีและพอใจจากภายในได้ เพราะ ในชีวิตของข้าพเจ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเวลาอุดมสมบูรณ์มีไหมในชีวิตคริสเตียนมีครับ เราชื่นชมยินดีไหมชื่นชมยินดี แต่เราควรจะชื่นชมยินดีและพอใจในเวลาที่พระเจ้ากำลังสอนเราด้วย จริงๆผมเคยบอกพี่น้องแล้ว เวลาที่เรา ได้เรียนรู้มากที่สุดคือเวลาที่เราเจอกับปัญหาต่างๆในชีวิต นั่นคือบทเรียนต่างๆที่เราได้เรียนรู้อาจารย์เปาโลเช่นกันอาจารย์เปาโลเรียนรู้ ที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ นั่นคือบทเรียน แต่ถ้าเราดีทุกอย่างถ้าเราสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างเราได้เรียนรู้อะไรไหมครับ เราไม่ได้เรียนรู้อะไร การสมบูรณ์พูนสุข มันเป็นความมันเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเป็นตลอดเวลา พี่น้องรู้ไหมเวลาที่เรารวยมากๆ เราจะเห็นแก่ตัว เราจะเย่อหยิ่ง เราไม่สนใจใคร เราจะใช้อำนาจเงินของเราข่มคนอื่นเอาเปรียบคนอื่น ผมถามพี่น้องสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ดีไหมครับ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหมไม่เลยครับ แต่ถามว่าเราเราเราจะมีเวลาแบบนั้นไหมมีครับ แต่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่กับความจริงในโลกนี้และเรียนรู้ที่จะพอใจจากข้างใน กับพระเจ้า นี่คือความจริงครับ นี่คือความจริงที่เมื่อเราเข้าใจ ทางของพระเจ้าแล้วเราจะชื่นยินดีในพระเจ้าได้ บางคนมองว่า คนที่รับใช้พระเจ้าจะมีแต่สิ่งที่ดี พี่น้องครับการรับใช้พระเจ้าจะไม่มีแต่สิ่งที่ดี การรับใช้พระเจ้าจะมีปัญหาด้วย จะมีความขัดสนด้วยแต่สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราต้องพึ่งพาพระเจ้าและพอใจในพระเจ้า เราถึงจะ พึงพอใจจากข้างในได้ สิ่งที่สองครับ สิ่งที่สองที่เราเรียนรู้ที่จะพอใจได้ อย่างที่สองเราดูยอห์นบทที่เจ็ดครับ ยอห์นบทที่เจ็ด ยอห์นบทที่เจ็ด ข้อที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดครับ
ยอห์นบทที่เจ็ดนะครับข้อที่สามสิบเจ็ดและสามสิบแปดนะครับหน้าที่สองหนึ่งสองเก้านะครับ ในวันสุดท้ายของเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่นั้นพระเยซูทรงยืนและประกาศว่า ถ้าผู้ใดกระหายผู้นั้นจงมาหาเราและดื่ม ผู้ที่เชื่อในเราตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำประกอบด้วยชีวิต จะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น
อืม สิ่งที่สอง ที่เราควรจะพึงพอใจ ก็คือการพึงพอใจในพระเยซูคริสต์ เราควรจะพึงพอใจในพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์บอกว่า สามสิบเจ็ดในวันสุดท้ายของเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่นั้นพระเยซูได้ยืนประกาศ ถ้าผู้ใดกระหายผู้นั้นมาหาเรา และดื่มข้อสามสิบแปดครับ ผู้ที่เชื่อในเราตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แล้วนั้นแม่น้ำที่มี ที่มีน้ำประกอบด้วยชีวิตจะไหลออกจากผู้นั้น นั่นหมายความว่าอะไรครับเราควรพึงพอใจในพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงพอแล้วสำหรับพวกเรา พระเยซูคริสต์ทำไมถึงพอในชีวิตของพวกเรา อันดับแรกครับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา อันดับที่สองครับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานชีวิตให้แก่พวกเรา อันดับที่สามครับพระเยซูคริสต์เป็นผู้เลี้ยงดูพวกเรา พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าบอกว่าผู้ใดที่มาหาเราเราจะไม่ทิ้งเขาเลย และพระองค์บอกว่าพระองค์สัญญากับอะไรกับคริสเตียนครับพระองค์สัญญาที่จะเลี้ยงดูพวกเรา ซึ่งหมายความว่าอะไรครับถ้าเราเข้าใจพระเจ้า เข้าใจพระเยซูคริสต์ เราจะรู้ครับว่า เมื่อเรามาเจอพระองค์ เราจะพอใจ เพราะพี่น้องรู้ไหมครับ สิ่งภายนอก ที่เรามี เราเอาไปไม่ได้ ไม่ว่ารถไม่ว่าบ้านไม่ว่าทรัพย์สมบัติเงินทองในธนาคารที่เรามีมากขนาดไหน สุดท้าย เราก็เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งเดียวที่เราจะเอาไปได้วันที่เราตาย คือความรอดที่พระองค์ประทานให้ ความดีงามที่พระองค์ประทานให้ สิ่งเหล่านี้นะครับ ที่เราจะเอาไปได้ พระองค์อยู่กับเราในโลกนี้และพระองค์อยู่กับเรา ตอนที่เราตาย หลายๆคนอยากให้พระเจ้าอยู่กับเราตอนนี้ ใช่ไหมอยากให้พระเจ้าอวยพรอยากให้พระเจ้าให้บ้านให้รถให้ทุกอย่าง แต่ไม่นึกถึงตอนตาย นี่คือคริสเตียนหลายคริสตจักรหลายที่ ที่กำลังไปในทางนี้ครับ ก็คือทางของโลก อยากให้พระเจ้าอวยพรบ้านอยากให้พระเจ้าอวยพรรถอยากให้พระเจ้าอวยพรทุกอย่าง จนเปลี่ยนความรอดของพระเจ้าไปเปลี่ยนเอาใจมนุษย์ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ช่วยเขาให้มีทุกอย่างในโลกนี้แต่ช่วยเขาให้ตกนรกด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ก็เพียงพอสำหรับพวกเรา เพียงพอแล้วสำหรับพวกเราถ้าพระเจ้าไม่อวยพรอะไรเราอีก พระเจ้าก็ดีพอแล้วสำหรับพวกเรา ถ้าพระเจ้าให้เราไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเรา พี่น้องครับ โจรที่บนกางเขนวันนั้น โจรคนนั้นไม่ต้องการอะไรนอกจากความรอดของพระเยซูคริสต์ เพราะเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องรับโทษในสิ่งที่เขาทำเขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนบาปเขารู้แล้วเขาเขาตายเขาตกนรกแน่ๆสิ่งเดียวที่เขาต้องการวันนั้นคือพระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเขาให้รอดไปสวรรค์เท่านั้น วันนั้นพระเยซูเพียงพอสำหรับโจรคนนั้น เช่นเราเช่นกันครับ เราทุกคน พระเยซูก็เพียงพอแล้วสำหรับเราบนกางเขน และเมื่อเราได้รับความรอดพี่น้องครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามพระเจ้าจะให้หรือไม่ให้ พระเยซูคริสต์ ก็เพียงพอสำหรับพวกเรา และเมื่อเราพอใจในพระเยซูคริสต์ เราจะไม่หากระหาย เราจะไม่ไปแสวงหาพระอื่น เราจะไม่ไปหาโชคลาภอย่างอื่น เพราะอะไรครับเพราะพระเยซูคริสต์ทรงเพียงพอแล้วสำหรับ แม้กระทั่งพระองค์ไม่ให้อะไรอีก พระองค์ก็เพียงพอสำหรับพวกเรา พี่น้องครับ คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าตอนนี้ เขากำลังวิ่งหา สิ่งที่ภายนอก บางคนมีรถซุปเปอร์คาร์ยี่สิบคันก็ยังไม่พอ มีบ้านสิบหลังก็ยังไม่พอ มีเงินเต็มธนาคารก็ยังไม่พอ ทำไมครับ เพราะสิ่งภายนอกไม่มีคำว่าพอครับ ถ้าพี่น้องแสวงหาเงินหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้าพี่น้องแสวงหาบ้านหากี่หลังก็ไม่พอ แต่พี่น้องครับถ้าเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเพียงพอสำหรับพวกเรา เมื่อเราเพียงพอพอใจในพระเยซูคริสต์ จิตใจของเราก็จะเพียงพอด้วย และเรารู้สึกว่าพระองค์ทรงเป็นทุกอย่างให้แก่เรา เวลาเราเจอปัญหาพระองค์ทรงเป็นผู้นำในชีวิตของเรา ผู้ช่วยในชีวิตของเราเมื่อเราเจอปัญหาเราอธิษฐานต่อพระองค์พระองค์ทรงเลี้ยงดูพวกเรา พระองค์ทรงช่วยพวกเราพี่น้องครับพระเยซูคือคำตอบ และพระเยซูคือทุกอย่างในชีวิต และเมื่อพระองค์ทรงเป็นทุกอย่างในชีวิตของเราแล้ว เราต้องไปหาอะไรอีก แล้วทำไมเราต้อง ไม่พอใจในพระเยซูคริสต์ของเรา พระองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นทุกอย่าง และพระองค์ทรงเพียงพอในชีวิตของพวกเรา เราไม่จำเป็นต้องไปหาอย่างอื่นแล้ว พระเยซูเป็นความหวัง เป็นความรัก เป็นพระเจ้า เป็นผู้ช่วย ในกิจการงานของเราในชีวิตของเราในสุขภาพ เราก็ขอพระเยซูคริสต์ได้เรื่องเงินเราก็ขอพระเยซูคริสต์ได้เรื่องงานเราก็ขอพระเยซูคริสต์ได้เรื่องสิ่งต่างๆในชีวิตของเราก็สามารถขอพระองค์ได้ พระองค์ทรง พอในชีวิตของพวกเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ไม่พอในพระเยซูคริสต์ เราจะบ่นว่าพระเจ้า เราจะบอกว่าพระองค์ไม่ดี เราจะบ่นว่าพระองค์ไม่ไม่ไม่ยิ่งใหญ่พอ แต่พี่น้องรู้ไหมครับ เมื่อเราเจอปัญหาด้วยตัวเราเองจริงๆแล้ว ถ้าเราเจอปัญหาในชีวิตของเราจริงๆแล้ว เพราะตัวเราเอง พี่น้องจะเรียนรู้อย่างหนึ่ง คนก็ช่วยเราไม่ได้ คนอื่นก็ช่วยเราไม่ได้ และคนที่จะช่วยเราได้คือพระเยซูคริสต์ หนึ่งแหละครับพระองค์จะปลอบประโลมใจเราได้ พี่น้องเคยไหมเวลาที่เราไปหาเพื่อน ไปหาคนที่เรารักเขาพูด พี่น้องพี่น้องเคยเจอไหมเขาพูดทุกอย่างที่พูดมาดีหมดครับ ถูกต้องหมด หนุนใจหมดแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนุนใจ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเราหนัก เราเจ็บปวดเราเสียใจในเวลานั้น แต่พี่น้องรู้ไหมคนที่จะรักษาใจเรา ให้หายเจ็บปวด ให้ดีขึ้นได้ไม่ใช่มนุษย์ครับ แต่เป็นพระเยซูคริสต์ ที่จะปลอบประโลมใจเรา ที่จะช่วยเรา ที่จะหนุนใจเรา แล้วผมถามว่าพระเยซูไม่พอตรงไหนในชีวิตของเรา พระเยซูไม่ดีตรงไหนในชีวิตของเรา พระองค์ทรงดีพอในชีวิตของพวกเรา และให้เราพึงพอใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา ถ้าเรามีพระเจ้า พี่น้องครับเรามีทุกอย่าง ผมบอกพี่น้องนะผมผมผมไม่ได้นึกแค่ สิ่งใหญ่ๆเท่านั้น ผมจำได้ ตอนผมไม่มีพระเยซูคริสต์ ผมทำงานที่กรุงเทพ พี่น้องรู้ไหมครับอาหารดีๆผมได้กินประมาณสามเดือนสี่เดือนหรือหกเดือนครั้ง แต่พี่น้องรู้ไหมตั้งแต่ผมเชื่อพระเยซูคริสต์ ผมได้กินอาหารดีๆตลอดเวลา เวลาผมไม่มีเงินผมก็มีกิน และบางครั้ง หลายๆคนมานั่งร่วมกันแล้วบอกว่าโอ้ยฉันก็ไม่มีคนนั้นก็ไม่มีคนนี้ก็ไม่มีแต่เรามองอาหารบนโต๊ะ เราเอาเงินมาจากไหนไม่รู้ซื้อ และเราก็มีกิน และเราก็มีมากกว่าที่พวกเรา ไม่ได้แสวงหาด้วยซ้ำ แล้วผมถามว่า พระเยซูคริสต์ไม่ดีตรงไหน พี่น้องรู้ไหมเมนูที่พวกเรากินทุกอาทิตย์ จนพวกเรานึกไม่ออกว่าเราจะกินอะไรกัน ผมถามว่าพระเยซูคริสต์ไม่ดีตรงไหน ผมถามพี่น้องหน่อยครับ พระเยซูไม่ดีตรงไหน พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราพระองค์ทรงดูแลครอบครัวของเราผมถามว่าเมื่อแต่เรามาเชื่อพระเจ้าพระพระเยซูไม่ช่วยให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นตรงไหน พระองค์ทรงดีและแล้วทำไมเราไม่พอใจในพระองค์ ทำไมพระองค์ไม่เพียงพอในชีวิตของพวกเรา พี่น้องผมบอกพี่น้องนะถ้าผมไม่มีพระเยซูคริสต์ผมกับภรรยาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เราอาจจะเลิกกันแล้วก็ได้ แต่มีพระเยซูคริสต์ เราถึงมีครอบครัวที่อบอุ่น เราถึงมีหลักการที่ถูกต้อง เราถึงสามารถเดินในทางของพระเจ้าได้ พี่น้องครับ จงพอใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเพียงพอในชีวิตของพวกเรา อันดับแรกครับ เราเรียนรู้ที่จะพอใจได้ไงอันดับแรกคือพอใจจากภายใน อันดับที่สองคือพอใจในพระเยซูคริสต์ของเรา ถ้าเราเข้าใจสองสิ่งนี้ถูกต้องและเพียงพอพระเยซูคริสต์เพียงพอในชีวิตของเราพี่น้องครับ เราจะมีความสุขเหมือนอาจารย์เปาโล เราจะชื่นชมดีกับเหมือนอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลว่าข้าพเจ้าชื่นชมยินดี คนนั่งในคุกชื่นชมยินดี เป็นไปได้ยังไง อาจารย์เปาโลไม่ได้เสแสร้ง ผมเข้าใจความรู้สึกอาจารย์เปาโล ในสิ่งที่อาจารย์เปาโลเป็นในสิ่งที่อาจารย์เปาโลรู้สึกเพราะอะไรรู้ไหมครับ คนที่เจอสถานการณ์จริง กับการช่วยเหลือจากพระเจ้าจริง ถึงจะพูดได้ ถ้าเราไม่เจอเราอาจจะบอกว่าจริงเหรออาจารย์ มันเป็นจริงเหรอ วันหนึ่งพี่น้องจะรู้ว่าใครที่ช่วยเราได้ เวลาเรานั่งอยู่ในคุก เวลาที่เราเจอปัญหา เราจะบอกว่าเราชื่นชมยินดีได้ ก็ต่อเมื่อพระเจ้าช่วยเราจริงๆพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆและพระเจ้าปลอบประโลมเราจริงๆเมื่อพระเจ้าปลอบประโลมรู้ไหมครับใจของเราดีขึ้น สีหน้าของเราดีขึ้น เพราะพระเจ้าปลอบประโลมใจเราเพราะพระเยซูคริสต์ทรงรักเราและอยู่ข้างๆเรา พี่น้องรู้ไหมครับ ไม่มีใครในโลกนี้รักเราเท่าพระองค์ และพระองค์ ไม่ดีตรงไหนในชีวิตของพวกเรา และพระองค์ทรงเพียงพอ ในชีวิตของพวกเราแล้ว เมื่อเราพอใจในพระเยซูคริสต์ และพอใจ จากข้างในของเราจริงๆเราจะตอบเหมือนอาจารย์เปาโลได้ ข้าพเจ้าชื่นชมยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์คือทุกอย่าง และพระองค์ก็เพียงพอสำหรับพวกเรา พี่น้องครับในปีใหม่นี้ ผมไม่รู้ว่าพี่น้องจะเจออะไร แต่ผมอยากบอกพี่น้องงี้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเพียงพอในชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะรับพระพรมาก ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออะไรก็ตามในชีวิตของเรา ให้เราพอใจจากภายใน ให้เราพอใจกับพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ